สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สองนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอืมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะเมื่อวานนี้ออกสามหกแปดสี่เก้านะมาหมดเลยนะเพียงแต่ว่าคู่เจาะ ค่อนข้างจะหายเนาะให้เจ็ดแปดเก้า หกแปดก็ไปไม่ถึงอืม สี่เก้า ก็มาตัวรองมันมักเป็นอย่างนี้แหละอืมมักจะหลบหนีทุกตัวเลยประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้เราก็ว่ากันใหม่นะครับไปต่อนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับสองตุลาคมนะครับลาวสตาร์หกเจ็ดแปดขอเน้นที่หกกับเจ็ดนะ หกเก้านะครับ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสี่หกห้านะครับ เจ็ดก็เหมือนกันนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ ถ้าแปดมาก็เหมือนกันนะครับแปดเก้าแปดศูนย์สี่แปดห้านะครับ ขอเน้นที่เจ็ดเนาะครับ เจ็ดแต่นี้ ตัวเน้นท้ายๆเลยนะครับอันนี้นะสีเหลืองคือเด่นนะครับสีเหลืองคือเด่นนะครับนี่ฮะ นี่ตัวนี้ครับ เด่นนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ด้วย ครับตามนี้เลยนะครับ รูดวิ่งขอเน้นที่ เจ็ดเนาะ ครับเจ็ดนี่ก็แล้วกันครับอ่ะจดเอานะครับเรียบร้อยแล้ว ลาวสตาร์นะครับ ออกบ่าย ออกบ่าย สามโมงสี่สิบห้าครับ ของทุกวันทุกวันนะครับอ่าวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะ เฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ